งานบุญกฐินครับพี่น้อง งานบุญกฐินแจกข้าวนะครับ บ้านละอ่างนะครับ อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ โอ้ย พุ่นน่ะ เสียงรถแห่บึ้มๆ อยู่พี่น้อง ตะม่วนครับ เกือบเต็มแล้วนะฮะ วันนี้เราเดินทางประมาณ 200 กว่ากิโลนะครับ กว่าจะมาฮอด เสียงรถแห่ม่วนครับพี่น้อง สนามกว้างมากครับ สนามกว้างแฮง สนามกว้างมากนะครับ มื้อนี้เบิ่งฟรีนะครับพี่น้อง เบิ่งฟรีเด้อพี่น้องบุรีรัมย์ สวัสดี สวัสดีพี่น้องบุรีรัมย์นะครับ สวัสดีพี่น้องอำเภอหนองกี่ บุรีรัมย์ทุกคนนะครับ เบิ่งฟรีสอดแจ้งนะครับผม
ขอเสียงสวดๆ ให้ทีมงานเจ้าภาพแน่เลย
สวดๆ สวดๆ ให้ทีมงานเจ้าภาพนะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง ขออนุญาตแป๊บนึง
โอ้ สถานที่แบบ สถานที่แบบได้แฮงครับ มีพื้นที่นะครับ เพื่อพื้นที่เต้น
ขอเสียงสวดๆ ให้ทีมงานเจ้าภาพ ทีมงานซุปเปอร์ลาวผักสดเจอ
มีพื้นที่เต้นเยอะแยะเลยนะครับผม พื้นที่เต้น พื้นที่นั่งฟังหมอลำนะครับ แล้วอากาศดีด้วยนะครับ เบิ่งเมฆ เบิ่งเมฆ อากาศดีครับผม บ่ฮ้อน บ่อ้าวนะครับผม เตรียมผ้าห่ม <laughs> เตรียมผ้าห่มมานั่งฟังลำพี่น้อง บรรยากาศงานตอนนี้นะครับผม ขอบคุณพี่น้องเด้อ
จ่ายค่าหมอลำพร้อม จ่ายค่ารถแห่พร้อม
พี่น้องเฮาสิเอาแบบใด มักม่วน หรือว่าจะทะเลาะกัน
กลับมาขึ้นนะครับ เฮาเรียนอยู่ร้อยเอ็ดนะครับผม ร้อยเอ็ดนะครับ มื้อนี้เดินทางมาประมาณ 200 กว่า 200 เกือบ 300